เรามาทำซุปไก่น้ำซุปหอมมากๆเลยนะคะ จะมีวิธีการทำให้น้ำซุปหอมมากยิ่งขึ้น หอมใหญ่หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆไว้ค่ะ เพิ่มทั้งความหอมแล้วก็ความหวานของน้ำซุป แครอทหั่นเป็นแว่นชิ้นใหญ่ๆ ใช้แค่ครึ่งหัว แล้วก็มันผักกาดหั่นเป็นแว่นๆชิ้นใหญ่ไว้เหมือนกัน หอมใหญ่แครอทแล้วก็มันผักกาดจะเพิ่มความหวานของน้ำซุปนะคะ แล้วก็สะโพกไก่นะคะ ตั้งกระทะจุดไฟใส่น้ำมันเล็กน้อย ใช้ไฟกลางจี่ไก่ พอกระทะเริ่มร้อนเอาไก่วางลงไป ใช้หนังวางลงไปก่อนค่ะจะโรยเกลือเพิ่มรสชาตินิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยค่ะ พอสีสวยก็กลับอีกด้านหนึ่งขั้นตอนนี้ไก่ไม่สุกไม่เป็นไร จี่ให้ไก่สีเหลืองทองแล้วก็หอมเฉยๆค่ะ สีสวยทั้งสองด้านจะพอแค่นี้เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งหม้อนะ เอาน้ำสต๊อกใส่ของเราเป็นน้ำซุปกระดูกหมู จุดไฟรอให้น้ำซุปเดือดค่ะ ก็จะเบาไฟหน่อยนึง เอาผักแล้วก็มันที่เตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ไก่ก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็จะต้มทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบให้ผักเปื่อยขนาดไหน ฟองจะช้อนออกหรือไม่ช้อนออกก็ได้นะคะ จะช้อนออกน้ำซุปก็จะใส ต้มมา ยี่สิบห้า นาที เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยอีกนิดหน่อย กลิ่นหอมมากค่ะน้ำซุป ชิมแล้วก็ค่อยๆเติมเอานะคะ ได้รสชาติที่พอใจนะคะ เราก็จะดับไฟแล้วก็จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ